สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ พบอีกแล้วนะคะ กับครูพี่อบในรายวิชาวิทยาศาสตร์ป.2 นั่นเองค่ะ วันนี้เราได้เข้าสู่เนื้อหาใน EP ที่ 7 กันแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาดูกันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยที่มีชื่อว่าเรียนรู้เรื่องดินนั่นเองค่ะ ในเรื่องของชนิดของดินนั่นเองค่ะ นักเรียนทราบหรือเปล่าว่าดินเนี่ยมีกี่ชนิดมีอะไรบ้าง นักเรียนไม่ทราบใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนอยากทราบ นักเรียนลองไปศึกษากันเลยค่ะ ไปเลย ชนิดของดินนะคะ ดินจะประกอบไปด้วย 3 ชนิดนะคะ ก็จะมีดินเหนียว ดินทราย ดินร่วนนะคะ ซึ่งดินแต่ละชนิดนะคะ จะมีลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกันออกไปค่ะ หากนักเรียนอยากทราบว่าดินแต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะทางกายภาพอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ดินชนิดแรกนะคะ ก็จะเป็นดินเหนียว ดินเหนียวเนี่ยจะมีลักษณะทางกายภาพก็คือ จะเป็นดินที่มีดินเหนียวนะคะ จะประกอบเป็นหลักค่ะ แล้วก็เนื้อดินเนี่ยจะละเอียด เม็ดดินนะคะจะมีขนาดเล็กมาก เนื้อดินนี่จะยึดเกาะกันได้ดีค่ะ ส่วนการอุ้มน้ำนะคะ ดินเหนียวเนี่ยจะมีการอุ้มน้ำได้ดีมากๆนั่นเองค่ะ น้ำแล้วก็อากาศเนี่ยจะซึมผ่านได้ยากมากค่ะ ส่วน ช่องว่างระหว่างดินนะคะ จะมีช่องว่างระหว่างดินน้อยนะคะ แล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนได้ดีนั่นเองค่ะ ดินชนิดที่2นะคะก็จะเป็นดินทราย ดินทรายนะคะจะเป็นดินที่มีทรายเนี่ยประกอบอยู่เป็นหลัก ส่วนเนื้อดินนะคะจะเนื้อดินเนี่ยจะมีความหยาบ เม็ดดินก็จะมีขนาดใหญ่กว่านั่นเองค่ะ ส่วนการอุ้มน้ำของดินทรายนะคะ จะไม่อุ้มน้ำทำให้น้ำแล้วก็อากาศเนี่ยซึมผ่านได้ง่ายนั่นเองค่ะ ส่วนช่องว่างระหว่างดินนะคะ ดินทรายเนี่ยจะมีช่องว่างระหว่างดินเนี่ยมากทำให้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนั่นเองค่ะ ดินชนิดที่3นะคะก็จะเป็นดินร่วน ดินร่วนเนี่ยจะเป็นดินที่มีส่วนประกอบของดินทราย โคลนแล้วก็ดินเหนียวนะคะปะปนผสมกันอยู่ ส่วนเนื้อดินนะคะเนื้อดินเนี่ยจะละเอียดกว่าดินทราย เม็ดดินเนี่ยจะมีขนาดเล็ก แล้วก็ใหญ่ปะปนกันนะคะ ส่วนการอุ้มน้ำของดินร่วนนะคะ ดินร่วนเนี่ยจะอุ้มน้ำได้ดีปานกลางทำให้น้ำแล้วก็อากาศนี่ซึมผ่านได้ดีกว่าดินเหนียว ส่วนช่องว่างระหว่างดินนะคะ ดินร่วนจะมีช่องว่างระหว่างดินน้อย การจับตัวการเป็นก้อนเนี่ยก็คือได้นะคะ แต่ว่าไม่แน่นเท่ากับดินเหนียวนั่นเองค่ะ ซึ่งการทดลองชนิดของดินนะคะ เราจะใช้การทดลอง2การทดลองที่จะเป็นการทดลองของลักษณะทางกายภาพของดิน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของเนื้อดิน สีของดิน การอุ้มน้ำของดิน แล้วก็การจับตัวของดินนั่นเองค่ะ มาช่วยในการระบุชนิดของดินนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูได้นำตัวอย่างดินมาหนึ่งอย่างนะคะ ซึ่งคุณครูยังไม่ทราบเลยว่าดินที่คุณครูนำเนี่ยคือดินชนิดใด ครูอยากทราบว่าดินที่ครูนำมาเนี่ยเป็นดินชนิดใด ครูก็ได้เอาการทดลองลักษณะทางกายภาพของดินเนี่ยมาสังเกตแล้วก็มาเปรียบเทียบว่าดินที่ครูนำมาเนี่ยคือดินชนิดใด ซึ่งครูได้ทำการทดลองของสีของดิน ลักษณะของเนื้อดิน การจับตัวของเนื้อดิน แล้วก็การอุ้มน้ำของดินนั่นเองค่ะ เมื่อครูได้ทราบของลักษณะทางกายภาพของดินเนี่ย ครูก็เอาไปเปรียบเทียบของชนิดของดินนะคะ ว่าดินแต่ละชนิดเนี่ยจะมีลักษณะทางกายภาพอย่างไร ซึ่งคุณครูเนี่ยได้คำตอบมาว่าดินคุณครูที่นำมาทำการทดลองเนี่ยก็คือดินทราย ซึ่งดินทรายเนี่ยจะมีลักษณะทางกายภาพก็คือเป็นดินที่มีทรายปะปนอยู่เป็นหลัก แล้วก็เนื้อดินเนี่ยจะมีความหยาบ เม็ดดินเนี่ยก็คือจะใหญ่ ส่วนการอุ้มน้ำจะไม่อุ้มน้ำ แล้วก็น้ำแล้วก็อากาศเนี่ยผ่านได้ง่าย ส่วนช่องว่างระหว่างดินเนี่ยจะมีมาก ส่วนการจับตัวเนี่ยดินทรายเนี่ยจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนนั่นเอง ซึ่งในการทดลองนี้นะคะ ครูก็สามารถระบุได้แล้วว่าชนิดของดินนะคะ ที่ครูทำการทดลองเนี่ยก็คือดินทรายนั่นเองค่ะ จากการทดลองนะคะ เราก็จะพบว่าดินทรายเนี่ยจะมีลักษณะทางกายภาพก็คือ เนื้อดินหยาบ เม็ดดินเนี่ยมีขนาดใหญ่ ไม่อุ้มน้ำแล้วก็ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นใบงานหลังเรียนนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนได้ทำการทดลองลักษณะทางกายภาพของดินไปแล้ว 2 EP ใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะสามารถระบุชนิดของดิน โดยให้นักเรียนนะคะนำตัวอย่างดินที่นักเรียนทำการทดลองเนี่ยยกมา 1 ตัวอย่างนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเนี่ยระบุลักษณะทางกายภาพของดินที่นักเรียนทำการทดลองเนี่ยมาใส่ในตาราง จากนั้นนักเรียนก็จะสามารถระบุชนิดของดินโดยการเปรียบเทียบชนิดของดินนะคะ จากเนื้อหาก่อนหน้านี้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนเนี่ยบันทึกผลการทดลองลงในตาราง แล้วก็จดลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปส่งมาในไลน์อย่าลืมส่งกันมานะคะ